โอเคน้องเดี๋ยวน้องทำท่าสวยๆเซ็กซี่นะโอเคพร้อมนะ3 2 1แทร็ก3 2 1ดีมากเลยครับดีมากเลย โอเคเปลี่ยนท่าได้ครับเปลี่ยนท่านิดนึงฮะ โอเคครับพร้อมนะครับ3 2 1โอเคสวยมากเลยครับสวยมากเลย โอเค โอเคพี่จะเข้าไปใกล้หน่อยนะฮะ ดีมากเลยครับดีมาก น้องย่อหน่อยครับเหมือนขี่ม้าอย่างเงี้ยโอเคดีมากเลยฮะ3 2 1ขึ้นมาหน่อยครับขึ้นมาหน่อยมองกล้องนะครับ3 2 1น้องครับตอนนี้ถึงคิวของน้องนะเดี๋ยวน้องไม่ต้องเกร็งและไม่ต้องกลัวนะเดี๋ยวพี่จะถ่ายออกมาสวยๆเลยนะ เดี๋ยวน้องก็ทำตามที่พี่บอกก็พอโอเคไหม
ค่ะ
น้องเดี๋ยวพี่ขอทำผมหน่อยนะ อย่างนี้แหละจะได้สวยๆถ่ายออกมาจะได้เซ็กซี่อย่างเงี้ย <laughs> เดี๋ยวพี่ขอเปิดเสื้อหน่อยนะ น้องถ้างั้นเราเริ่มถ่ายกันเลยนะโอเคไหมงั้นน้องตั้งท่าเลยนะ โอเค พร้อมนะครับ3 2 1โอเคน้อง หันซ้ายหน่อยฮะหันซ้ายหน่อยโอเค3 2 1ดีมากเลยครับดีมากเลย3 2 1ดีมากเลยครับน้องยิ้มหน่อยครับยิ้มหน่อย โอ้โหสวยมากเลยครับโอ้โห นี่ครับน้องเป็นไงพี่บอกใช่ไหมว่าพี่ถ่ายออกมาให้สวยรับรองว่าน้องไม่ผิดหวังเห็นไหม
เออพี่คะ ทำไมถ่ายเน้นหน้าอกจังเลยคะไหนพี่บอกว่าถ่ายรีวิวเสื้อผ้าไม่ใช่เหรอคะ
อ๋อคือพี่เน้นบรรยากาศอะถ้าบรรยากาศมันได้ถ่ายออกมายังไงก็สวยคนยังไงเขาก็ต้องมาโฟกัสที่เสื้อเราอยู่แล้ว ใช่ไหม น้องไม่ต้องกลัวนะ <laughs> เอางี้เดี๋ยว เรา ถ่ายเซตที่2นะ คือก่อนที่จะถ่ายเนี่ยเดี๋ยวพี่ขอเก็บอีกนิดนึงโอเคไหม พร้อมนะครับ โอเค3 2 1โอเคสวยมากเลยครับโอเคยิ้มหน่อยครับยิ้มหน่อยยิ้มอย่างเงี้ยโอเค3 2 1น้องครับเดี๋ยวน้องช่วยหันหลังฮะ
หันหลัง
ใช่ครับหันไปเลยฮะแล้วก็หันหน้ากลับมาครับแล้วทำหน้ายิ้มฮะโอเคสวยมากเลยครับ3 2 1โอเค สวยมากเลยครับ โอเคยิ้มหน่อยฮะ เอางี้น้องเดี๋ยวน้องหันหน้ากลับมาเลยจ้ะ โอเค ทำหน้าสวยๆนะพร้อมนะครับ3 2 1โอเค น้อง เอางี้ไหมเดี๋ยวพี่ขอให้น้องถอดเสื้อได้ไหมครับ
ถอดเสื้อเหรอคะ ไม่เอาอ่ะถ้างั้นหนูไม่ถ่ายแล้วค่ะ
เออน้องไม่ใช่งั้นไม่ใช่ถอดเสื้องั้น คือพี่หมายถึงว่าถอดแค่เสื้อคลุมจ้ะ พี่อยากเน้นแบบบรรยากาศแบบบ้านๆอย่างเงี้ย โอเคไหมน้องไม่ต้องเกร็งถอดเลย
เออมันจะโป๊เกินไปไหมคะพี่
เออไม่โป๊จ้าน้องเชื่อพี่ดิเดี๋ยวพี่รับรองว่าถ่ายออกมาน้องต้องชอบแน่โอเคไหม
มันจะดีเหรอคะ
ดีสิโอเคมามามาถอดเลย งั้นถอดเลยถอดเลยพี่จะถ่ายแล้ว พร้อมพร้อมพร้อมถอดเลย เออน้องครับถ้างั้นเรามาเริ่มถ่ายเซตที่สองกันเลยนะ น้องไม่ต้องเกร็งนะโอเคนะโอเคน้องย่อหน่อยฮะทำหน้าเซ็กซี่หน่อยฮะ พร้อมนะครับ 3 2 1โอเค โอเคน้อง ยิ้มแล้วก็ย่อนิดนึงฮะย่อโอเคงั้นเลยครับ เออ 3 2 1เออย่ออีกนิดนึงฮะ3 2 1สวยมากเลยครับ โอเคครับน้องโอ้โห สวยมากเลยครับน้องเนี่ยพี่บอกแล้ว ถ้าถ่ายออกมาเนี่ยทุกคนต้องชอบแน่ๆนี่ สไตล์แบบบ้านๆสาวบ้านๆแบบเนี้ย ทุกคนต้องชอบเชื่อพี่สิเออน้อง เออค่าตัวของน้องอ่ะเดี๋ยวพี่โอนเข้าที่บัญชีให้นะ
ขอบคุณค่ะ
เออน้องครับเอางี้ถ้าเกิดพี่จะชวนน้องไปถ่ายต่อได้ไหม
ถ่ายต่อ ถ่ายที่ไหนเหรอคะ
อ๋อ ไปถ่ายที่โรงแรมคือพี่เพิ่งรับงานเข้ามาไปถ่ายรีวิวโรงแรมสวยๆอย่างเงี้ยพี่ว่า สวยๆแบบน้องน่าจะเหมาะดี
วันไหนคะ
วันนี้เลยจ้ะ ไปไหม
วันนี้เลยเหรอคะ เออถ้าวันนี้หนูไม่ว่างค่ะแล้ว รีวิวแบบไหนคะ ถ้าแต่งตัวเหมือนวันนี้ หนูไม่รับนะคะวันนี้ถือว่าหนูช่วยพี่แล้วกัน ถ้าเกิดวันนี้งานของหนูเสร็จแล้วหนูขอกลับเลยนะคะ
เอ้ยน้องเดี๋ยวก่อนสิจะรีบไปไหนถ้างั้นเราไปนั่งคุยกันก่อนไหม ไปคุยเรื่องงานหน่อย น้องไม่รีบไม่ใช่เหรือไงไปไปไป คุยแป๊บเดียวเชื่อพี่ไป
ค่ะ
เชิญนู่นเลย
พี่คะ พี่คะ พี่คะ
อ๋อครับครับครับ
มีอะไรจะคุยหรือเปล่าคะ
อ๋อคือเออน้องเดี๋ยว น้องอยากดื่มแล้วเดี๋ยวพี่ไปเอาให้
ขอเป็นน้ำเปล่าแล้วกันค่ะ
อ๋อน้ำเปล่างั้นรอตรงนี้อย่าเพิ่งไปไหนนะ แป๊บเดี๋ยวพี่มา เออน้องครับนี่น้ำเย็นๆของน้อง เชิญดื่มได้เลยครับ
ขอบคุณค่ะ
เออน้องว่าแต่น้องกลับยังไงอะให้พี่ไปส่งไหมพอดีพี่ขับรถมาคนเดียว
เออไม่เป็นไรหรอกค่ะเดี๋ยวหนูกลับเองได้อะ พี่มีอะไรจะคุยอีกไหมคะถ้าไม่มีแล้วหนูขอตัวกลับก่อนนะคะ
อ๋อ เชิญเลยครับ งานมึงเสร็จกูแน่